วัสดีครับ ร้าน BK การเกษตรนะครับ นี่เราก็มาทำคลิปปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มกระเช้าขนาด 3 นิ้วนะครับ3คูณ3นิ้วนะครับ อันนี้มาพร้อมกับเครื่องชิบูล่านะครับ ขนาด 5 แรงนะครับ ตัวนี้ เพลาตรงแล้วก็ปั๊มน้ำของโคชินนะครับ แบรนด์นี้การันตีเรื่องความแรงนะครับ เข้า 3 ออก 3 นะครับ ตัวนี้ ก่อนหน้านี้เราได้ test ไว้สัก10กว่านาทีนะครับ เครื่องร้อนไม่ดับนะครับ ใช้ได้ ตัวนี้นะครับก็เปิดสวิตช์ ก็ดึง
นี่ครับเราจะ test น้ำให้ดูนะครับ น้ำเปิด เรา test แค่ถ้าดูดก็คือจบนะครับ ดูแรงต้านของเครื่องนะครับ เห็นไหมฟังเสียงเครื่องโหลดนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ น้ำดูดปกตินะครับ นี่ครับ นี่นะครับ
เฮดปั๊มนะครับ 80 มิลนะครับ ก็คือ 3 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะครับ ปริมาณน้ำนะครับ อยู่ที่1,000 ลิตรต่อนาทีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แรงอยู่ครับ โอเค ขอบคุณครับ